ก็กลายเป็นแมว เฮ้ยได้มาสเก็ตบอร์ดเนี่ยสเก็ตบอร์ดสีทอง เฮ้ยแม่กดตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่ เออ แม่เงินโคตรเร็วเลย
เหรอ
อืมแม่เดินตามมา
โอเค
<laughs> ผมบอกเลย
อันนี้คืออะไร แท็บเหรอ
เดี๋ยวผมจะทะลุตัว
อ้าวแม่ต้องใช้เงินเหรอ
ใช่10,000แต่แม่มีเยอะแล้ว ก็จะมีสัตว์เลี้ยง โอ้ มา เพิ่มสัตว์ช่องว่างให้กับแม่ แม่มานี่แม่อยากเดินเร็วๆแบบผมอ่ะแม่ต้องมาตรงนี้
เดี๋ยวสิ
โอเคไหม เอาตั้งละ
ทำไมคิตตันมีสัตว์เลี้ยงตั้งสองตัวล่ะ
ตัว
อันนี้คืออะไร
เขาที่กูให้คือ อู้เอาดิเอาดิ เอาเลย
เขาขอเราเหรอเนี่ย อ๋อเขาขอแลกตัวกับเราเหรอ
ใช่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  แต่ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าสีเขียวแสดงว่าเขายอมแลก แต่ไม่สิ
เนี่ยเหรอ
อันนี้คือช่องแชทในกรเพจแม่
เหรอ
แม่สามารถพิมพ์เลยก็ได้
เหรอ แล้วเสร็จแล้วทำไงเนี่ย
อันนี้ ขึ้นแล้วกับเจ้าของนะเขายอมค่ะเขาจะยอมที่แลกนะ
โอเคงั้นไม่แลกแล้วกัน
แม่ครับอันนี้
ครับ ไหนแม่หาคิตตันไม่เจออ๋อเจอแล้ว แม่เดินเก่งขึ้นไหม
เป็นเก่งขึ้น อ่ะ นี่ อันนี้คือวิ่งนะแม่ถ้าเกิดแม่อัพไปเรื่อยๆแม่ก็จะวิ่ง
อ๋อ เป็นเหมือนอัพพลังเหรอ
ใช่
โอเค
แม่มีเงินพอไหมไม่พอหรอก แม่ปลดล็อกโซนต่อไปเลย
แม่ไม่มีตังค์แล้ว
แม่ต้องเดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้นะ ไปเดินตัวอักษร
เนี่ยเหรอ
ใช่ นี่ก็กด
แม่ไม่มีตังค์เหรอ
นี้
<laughs> โอเค แม่เดินได้ง่ายขึ้นใช่ไหมแม่คิดได้ไม่หาคิดได้ไม่เจอ
ไม่เดินแม่เดินได้เร็วขึ้น
ไหนอะ โอเดล่าอยู่ไหน
อยู่นี่ โอ้ย
แล้วเราจะไปไหนกันต่อล่ะเพื่อน ฉันจะตามเธอไปนะ
ตาม แล้วไป
ฉันมีตัวกระป๊อกกระแป๊กอะไรไม่รู้น่ะ มันวิ่งตามฉันตลอดเลยอะจอร์จ
แม่ผมลืมบอก ถ้าเกิดแม่อยากได้ตัวนี้ แม่ถ้าเกิดแม่อยากได้ตัวเนี้ย แบบตัวเนี้ย
อืม
แม่ต้องเก็บส่งอันนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเก็บส่งสีเหลืองอ่ะตีกล่องสีเหลืองกดหนึ่งครั้ง
เหรอ อุ้ยได้ช้างน้อยโอ้น่ารักจังช้างน้อย โอเค
มันสกิปก่อน
ฉันมีช้างหลาย ฉันมีช้างกับกระต่ายด้วยเธอ
<laughs>
เราจะไปไหนต่อกันดีเพื่อน
โอเคคือที่เราของใส่
เธอช้างฉันน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ
แม่ตีกล่องสีเหลือง
ไหนอะเหรอ
ไปเลย ตีกล่องสีเหลือง มันมีกล่องสีม่วงกับกล่องสีอะไรนะ แม่ถ้าเกิดแม่กดครั้งมันก็จะกดสอง มันก็จะไปสัตว์เลี้ยงเอาไปหมดเลย
ไม่แลกหรอกเสียใจด้วยฉันไม่อยากแลกสัตว์กับใครฉันรักมันแล้วฉันตกหลุมรักสัตว์เลี้ยงของฉันแล้ว
เหรอ ฮัลโหล
นายอยู่ไหนพวก
อืมรู้นะ แบบ
อุ๊ยฉันมีเพนจิแล้วฉันต้องวิ่งไปเก็บใช่ไหมเนี่ย
แม่รู้ไหมว่าของมันจะคุ้มขึ้นอ่ะ
อันนี้คือเสียงอะไร
แม่อยากได้เงินเยอะๆไหม
ไม่
แม่ตอนนี้แม่เงินเยอะมากอะไม่สามารถซื้ออะไรก็ได้อะ
เหรอไม่อยากแต่งตัวแล้วก็ไปช้อปปิ้งรองเท้ากับกระเป๋าได้ไหมอะ
<laughs> ได้
โอ้ ลูกลูกอยู่ไหนอะ
ซื้อกะ
อันนี้เข้าไปในบ้านได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
เออไม่ได้ ไม่ได้เลยอันนี้ตกแต่ง
คิดว่าทำไมแม่มีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
ถ้าเกิดผมได้ตัวนี้ตัวหนึ่งอะผมก็จะให้แม่ เอาไหม
อันนี้คืออะไร
ก็จะเป็นอัตโนมัติเลยแม่
เหรอ แม่ต้องทำไง
ผมมาได้ แม่ต้องตีก่อนไปเรื่อยแต่นี้ไม่สามารถตีเขาได้
ทำไมคิดว่ามีสัตว์ตั้งห้าตัว
เออ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมไปเอาตัวสีชมพูนะแม่
โอเค คิดตันสัตว์เลี้ยงแม่น่ารักจัง
หาย
คิดตันไปไหน
ผมกำลังจะไปเอาตัวสีชมพู หรือเปล่า เอาเหลือ7 ชั่วโมง เนี่ย
เหรอ
เทพสังจะโหดมากเลยนะแม่
เหรอ
ใช่
ไหนคินตันอยู่ไหนเนี่ย
เหลือ7 ชั่วโมงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวผมไปหาแม่ คือตรงไหนนะ ไป
ไปเก็บเอาเพชรกันแล้ว
โอเค
เยอะแยะเราจะรวยแล้ว โอ้ยฉันจะต้องซื้อ ของเล่นให้ลูกฉันแล้ว
แม่อยากไปห้อง100,000
โอ้ยแพงคืออะไร
อ่าอ่ะเปิดข้างบนแล้วกัน เปิดไป ไม่ต้องขยันฟาร์มนะมัน อืม มีคนเทรดกับแม่อยากแม่มีคนอยากแลกสัตว์เลี้ยงกับแม่เยอะเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ที่ว่า สัตว์เลี้ยงแม่น่ารัก
แม่ไม่อยากแลกกับใครเพราะแม่หลงรักสี่ตัวนี้แล้ว
นะ
แม่จะตั้งชื่อให้มัน
กด
เร็วเข้าพวกเราจะไป
อะไร ได้ไป ได้
สวัสดีลูก
โอ้โหเป็น แม่ แม่ เยี่ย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 เลี้ยง
ไปเก็บเงินกันเด็กๆ อืมเพชรเต็มเลยนะ
โอเคแม่เปิดได้แล้ว
เปิดเลย
เปิดนี้ได้แล้ว
ฮะ
มันเปิดนี้ได้แล้ว แม่แบบเล่นได้
อ๋อไป up level ใช่ไหม
ใช่
คิดได้ให้แม่ไป up level ใช่ไหม
บุ้งตาย
อะไรคือตาย
แม่อยู่ตรงนี้แม่จะโดนทับ
เหรอ
ใช่ เอ้ยจริงๆนะดูดิ สภาพโอ้ตาย อ่ะ แม่ตามมา
คุณตั้นแม่เดินเก่งหรือยัง
เดินเก่ง เดินมาเริ่มคล่องแล้ว แม่อยากได้แมวสเก็ตบอร์ดไหมแม่ แม่ครับ
อืม
แม่อยากได้แมวสเก็ตบอร์ดไหม
เอาไปทำไมอ่ะ
เนี่ยพลังเยอะมากเลยนะแม่
เหรอ
ใช่ พลังการขุด เนี่ยผมว่า
เอ็มไทเซนยูเอทรีด yes ไม่เอาแม่ไม่อยากเล่น
ฮะ
แม่รักทุกตัว
เดี๋ยว <laughs> ไม่รักทุกตัว
อืม อืม
อ๋อ ใช่จริงด้วยที่แม่บอกว่าแม่อยากเล่นแบบ สัตว์เลี้ยงแม่กดตรงนี้
คืออะไร
โอเคไม่ต้อง อ่ะ
แฟนตาซีเวิลด์ทำไมคิดด้านอ่านภาษาอังกฤษออก
ก็ไม่รู้
เหรอ
แต่ไปดูยูทูบมาอันนี้คือแฟนตาซี
อ๋อ
เฮ้ยมันมีโค้ดของด้วยนะแม่
ไหนอะคินตันนะ ทำไมเขายิงแบบนั้นอ่ะ โอ้ยเป็นตัวน่ารักทั้งนั้นเลย อ้าฟ็อกกี้ อันนี้คือด่านเก็บสัตว์เลี้ยงเหรอ ทำไมมีสัตว์เลี้ยงเต็มเลย
ดันแบบ กิ้งก่า แม่ต้องขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่แม่จะคนนั้นได้ เหลือ8 ชั่วโมงนะแม่
อืมได้งูเขียวมาด้วยนะ
เขียว
กรีนคอบบ้า นั่นเองเอ็มไทย
ไม่มีไทย ได้เดี๋ยวจะตั้งชื่อไอไทยแล้วกัน แต่มันตั้งชื่อ แม่เปิดล็อกโซนหนึ่งเลย เอ้า
ตังค์ไม่พอ
โอเค แม่ต้องขุดตรงเนี้ย เราอยู่ตรงเนี้ย กดค้าง จะเกิดการ ทำไม ทีนี้ก็แม่ปลดล็อกโซนได้มาแล้ว
เหรอ
ใช่ มีประตูลับด้วยนะแม่ในเรื่องนี้
เหรอ
ต่อมาแม่จะฟาร์มสนุกนะแม่ แม่
อะไรนะ
ก็จะไปประตูเหล็ก
ประตูมิติเหรอ
ใช่
ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้เสียจัง
ประตูลำแตก
ไม่ได้เป็นบ้านของลูก
แล้วผมก็จะใช้น้ำยาในการเปิด เนาะใช้น้ำ เฮ้ย อะไร ห้ามมา ไม่จะกวน ไม่เป็นคนใจ ไม่ได้เป็นคนใจร้าวใจดี ใจไม่ได้ร้าวแต่ใจดี
โอเคแม่พัก
ครับผม เรียกผม
ออกจากเกมยังไงเนี่ย
อ๋อกดอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เป็นปุ่มมันแรกเลย ไปได้ตัว